อู้ลุงกูละกินเบียร์บ่เมากินเหล้าบ่เมาอยู่นี่
เสียวจังใดเดี๋ยวนี้
กูละสูน
เสียวจังใดเดี๋ยวนี้อู้มันต้องอืมมันต้องตอก
ตายกันเลยว่าตายกันไปขางเลยว่ะ
เอายกคันบ่เมา
เอาแบบนี้เลยว่ะ
เออ ตึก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 อืมสุดยอดมากเลยแม่
โอ้ย
บ่เมาก็ไปอยู่วัดบ่เมาก็ไปอยู่วัด
เอาอีกบ่ล่ะ เอาอีกบ่ล่ะ
อะได้นะคะอ่ะเออคนอืมอ่ะ
อื
เออ
ม
สุดยอดมากเลยอ่าเป็นยังไงเหลือสำนี
เฮ้ยจังไหนสิได้ฟ้อน <laughs> ฟ้าฟ้อนฟ้าฟ้อนไปเปิดเพลง เปิดเพลง
ข้าละวะข้าละวะมากๆเลยบ่ไหวแบบนี้บ่ไหวบอกเลยบ่ไหว
เสียง
เรื่องเรามากเลยอหย่างก็บ่ไหว